หก วิธีปิดหนี้ฉบับเร่งรัด ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้หลายคนกำลังเผชิญปัญหาคล้ายๆกันคือเรื่องของการเป็นหนี้ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีคลายหนี้แบบฉบับเร่งรัดต้องทำยังไงบ้าง ผมจะเล่าให้ฟัง หนึ่ง คุณต้องแยกประเภทหนี้ให้ได้ เมื่อแยกเสร็จคุณต้องรีบจัดลำดับเริ่มปลดหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน สอง หยุดวงจรการสร้างหนี้ให้หมดคือสิ่งที่ดีที่สุดและที่สำคัญห้ามใช้บัตรเครดิตถ้าคุณไม่มีวินัยทางการเงินที่เพียงพอ สาม อย่าข้องเกี่ยวกับการกู้หนี้นอกระบบเด็ดขาดเพราะนอกจากดอกเบี้ยจะแพงมากแล้วยังเสี่ยงต่อการถูกทวงตามหนี้ด้วย สี่ อย่าโปะหนี้เลิกหมุนเวียนการยืมทางโน้นมาโปะทางนี้นอกจากแผนการเงินคุณจะแย่กว่าเดิมคุณยังต้องลำบากต้องหมุนเวียนโปะหนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ห้า ปรับวางแผนทางการเงินสมัยวิธีนี้ดีที่สุดช่วยเรารู้ว่าควรใช้จ่ายอย่างไรต้องจ่ายหนี้สินอะไรบ้าง หก พูดคุยประนีประนอมกับเจ้าหนี้วิธีนี้จะช่วยได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการสนทนาของเราเพื่อเป็นการประนอมหนี้วิธีที่ปลดหนี้ได้ดีที่สุดก็คือการมีวินัยทางการเงินของตัวคุณเองจะช่วยคุณได้อย่างมากครับ